กล่าวทักทายสบายดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่างท็อปรับเจาะเสาเข็มด้วยแรงคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาเข็มหกเหลี่ยม 6 เมตร 18 ต้นนะครับ ทีมงานกำลังเริ่มเจาะเสาเข็มที่จะลงนะครับ
นะพี่ โอ้ย สัก 10 เซนเลยเด้อ
ได้ครับ ครับ ครับ ได้
ดินแข็งครับ ก็เจาะไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะลงแล้ว นี่ครับ ทีมงานเสาเข็ม นี่ แข็งครับ ด้านล่างแข็งครับ เจาะยากนะครับ ถ้าไม่เคยเจาะนี่ก็เจาะไม่ได้นะครับ มือพังหมดนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ชินกับการที่จะจับไม้นะครับ งานมีทุกวันครับผม สนใจติดต่อได้ครับ 062 702 5321 ครับผม นี่ สีมือ สีมือครับ งานนี้เป็นงานสีมือ
ใหม่ๆ เนาะ สลักระเบิดแถวตลาดก็ยังมี มาจอบตีมาก่อน
อันนี้นะครับ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ก็ตอนเวลาที่จะเจาะเข็มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะตัดภาพไปที่การลงเข็ม ตอนนี้ก็การใช้เวลาในการเจาะก็นานพอสมควรครับ เพราะว่ามันแดดมันร้อน กว่าจะเจาะได้นะครับ ก็ใช้เวลานาน มันไม่ง่ายนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวจะตัดภาพไปที่การลงเข็มเลยนะครับผม ก็ขอเวลาเจาะเข็มก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดภาพไปที่การลงและก็การขย่มนะครับผม
อ๋อ ก็เว้านำเรา ไป
เดี๋ยวนะ เอาว่า เอาตันแรงมาพี่ มันยกมาพี่ก่อน
ช่างท็อปเอ้ย ก็เว้า
เดี๋ยว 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 มึงมาพี่
ยังบ่อยู่ บ่เข้าไปเลย คนนั้นแทบจะไม่ไหว เออ เอา เสร็จเรียบร้อย
มันเข้าปลายมันก็ยังบ่หนักดอก มันเข้าปลายแล้วมันหนัก
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้ ตอนนี้เลย
ขามันก็แข็งอยู่ เฮ้ย ว่าแต่มันหลาย
ขาเลยว่านะ
ขาก็แข็งปานนั้นเลยเนาะเลย ปัดท้าย ปัดท้าย
เอา
ไปเลย ไป
บ่ขึ้น บ่ขึ้น แขน ตรงแขนต้องตึงกว่านี้อีก โอ้ย พวกไลฟ์สดไลฟ์เว้ย ทำไมไหม ล้าง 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 ไปนำหลัง
เอาละครับ วันนี้ขย่มเข็มครับผม